หลังคาอะคริลิกสีทึบ ShinkoLite Shade series ใหม่ล่าสุดจากชินโคไลท์ แผ่นหลังคาสีขาวมุก สีที่กลมกลืนกับธรรมชาติและลงตัวกับบ้านทุกสไตล์ ช่วยสะท้อนความร้อนรังสีอินฟราเรดได้มากกว่า 60% ช่วยสะท้อนรังสีพระอาทิตย์ได้ประมาณ 70% สวยยาวนาน ทนทานทุกสภาวะ ผ่านการจำลอง QUV Test แผ่นรุ่น Shade Series มีขนาดความหนา 4 มิลลิเมตร ความกว้าง 1.38 เมตร ความยาวมีให้เลือกตั้งแต่ 3 4 5 และ 6 เมตร สนใจติดต่อตัวแทนจำหน่าย shinkolite คุณภาพ by scg โทร 0955150600 LINE @คุณภาพ สนใจดูข้อมูลเพิ่มเติมพิมพ์ shinkolite คุณภาพใน Google